สวัสดีค่ะดู ดูท่าโค้งถ่ายไปดูดิ ถ่ายไป โอเค ว้าว โอ้จะจมน้ำตาย โอ้มันจะมาทางนี้ โอ้ มันไม่ลึกเลยนะครับมันไม่ลึกกว่าที่ โอเคท่าต่อไป นี่ค่ะ ตอนนี้
ลงน้ำ
คือท่าจมน้ำ
ไม่พูดคำนี้ไม่พูดคำนี้
คือท่า น้ำสูงสูง
ระวังชนน้องนะ
โอ้ย ไปตลาดน้องไป
มาเล่นกับพี่ก้าวกันปะ โอเค
จะไปไม่ทันตลาด
หนึ่งสองสาม เฮ้ยรอฉันด้วย โอ้ยสุดยอดมากเลย ฮะ ท่าต่อไปคือท่าเมืองคนเนี่ย จมน้ำนะ ไม่จม ฉันจมอุ้ย ฉันจม
จ้ะ
เหมือนท่าเดิมเลยวะ ไม่ไหวเลย
โอ้
ไม่ไหว ว้าวไม่ไหว ว้าว ที่มันถ้าเห็นขาฉัน หาฉันเธอที่ไหน
อ่ะอ่ะพอแล้วอย่าลืมอ่ะพูดพูดพูดก่อนพูดก่อนจบแล้ว
เธอต้องหาฉันให้เจอ ยังไม่จบ โอเคเดี๋ยวโดนยิง